เราจะรังสรรค์ประสบการณ์เกมยังไงให้รู้สึกเหมือนได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมในอดีต แต่ไม่ใช่แค่ทำให้คนเล่นรู้สึกว่าตรงนี้เหมือนเกมนั้น ตรงนั้นเหมือนเกมนี้ โดยน่าจะเป็นโจทย์ที่ยากมากๆสำหรับผู้พัฒนาที่มีความชื่นชอบเกมเก่าๆ และอยากจะนำกลับมานำเสนอ ตีความใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วแค่ใส่หลายๆอย่างตามที่แฟนๆเรียกร้อง ปรับบางอย่างให้ร่วมสมัยหน่อย ก็น่าจะเติมเต็มความคาดหวังได้สบายๆ โดยเฉพาะกับเกมแนว JRPG ที่เต็มไปด้วยแฟนๆเหนียวแน่น ที่คิดถึงเกมเก่าๆของพวกเขา อย่าง Chrono Trigger Final Fantasy ช่วงสมัยเครื่อง Super Famicom หรือใหม่ขึ้นมาหน่อย อย่าง Golden Sun โดยเกมใหม่จากทีมงานอินดี้ Studio Sabotage ที่เปิดตัวมาด้วยความ nostalgia จากเกมที่กล่าวไปข้างต้น ก็มาดูกันว่าตัวเกมจริงๆ จะออกมาได้สมกับที่สาวก JRPG รอคอยได้หรือเปล่า ใน Sea of Stars Review Sea of Stars บอกเล่าเรื่องราวของเด็กแห่งอายันที่มีพลังพิเศษสองคน วาเลร์และเซล รวมไปถึงพันธมิตรและคนคุ้นเคยมากมายตลอดเส้นทาง ในการจัดการกับทรราชผู้ชั่วช้าที่รู้จักกันในนาม The Fleshmancer แม้ว่าแก่นของเรื่องราวเมื่อเริ่มต้นนั้นอาจจะฟังดูทั่วๆไป และความแตกต่างในการเลือกตัวละครอย่างวาแลหรือเซลอาจจะเบาบางไปหน่อยในช่วงแรกๆ แต่บอกเลยว่าการเล่าเรื่องใน Sea of Stars นั้นแยบยลกว่าที่คิด ยิ่งเล่นจะยิ่งดำดิ่งน่าติดตาม โดยเฉพาะการตัดสินใจเลือกตัวเอกจะส่งผลแตกต่างกันต่อเหตุการณ์อีกด้วย ที่ไม่ใช่แค่ setting และเนื้อเรื่องหลัก แต่บรรดาตัวละครทุกตัวยังช่วยยกระดับการนำเสนอขึ้นไปอีกขั้น ตั้งแต่เรื่องราวมิตรภาพวัยเด็ก ไปจนถึงความขมขื่นที่เป็นปมต่างๆ ที่ส่งผลต่อทัศนคติ และการกระทำของตัวละครสำคัญที่กระทบต่อเหตุการณ์ต่างๆของเกม ตลอดเรื่องราวจึงเต็มไปด้วยจังหวะที่น่าจดจำมากมาย นอกจากนั้นยังมีบรรดา เอ็น พี ซี ที่ถูกบรรจงใส่เข้ามา ทำให้ตัวเกมดูมีชีวิตชีวา และช่วยให้ผู้เล่น immerse กับโลกของ Sea of Stars ได้ดีขึ้น สิ่งที่น่าเสียดายมากๆ ก็น่าจะเป็นส่วนของเสียงพากย์ที่ตัวเกมจะไม่ได้ใส่เข้ามาให้ แต่ก็เข้าใจได้ว่าด้วยทุนและขนาดของทีมงานที่เป็นเพียงแค่สตูดิโออินดี้เท่านั้น ซึ่งก็แอบหวังเล็กๆว่าอนาคตถ้าเกมขายดี อาจจะออกเวอร์ชันอัปเกรดใส่เสียงพากย์เข้ามาก็น่าจะสุดยอดกว่านี้ แต่ถ้าคิดในแง่ของการ capture อารมณ์แบบ retro หน่อยๆ ก็พอได้อยู่ การออกแบบแผนที่ใน World Map และ Dungeon ก็เป็นอีกส่วนที่ Sea of Stars ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ที่สามารถผสานอารมณ์ของการสำรวจและแก้ปริศนาเข้ากันได้อย่างกลมกล่อม ทุกๆ dungeon ในเกมจะให้ความรู้สึกภาคภูมิใจเมื่อเราผ่านมันมาได้ และรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่จะได้พบกับ dungeon แห่งใหม่ๆ ปริศนาทุกๆอันถูกออกแบบมาได้อย่างดี เข้ากันกับบริบท สภาพแวดล้อม และน่าจดจำ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับยากจนปวดหัว แค่ต้องช่างสังเกตและพิจารณาสักหน่อยเท่านั้น นอกเหนือจากเนื้อเรื่องหลักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชั่วโมงแล้ว Sea of Stars ยังใส่ส่วนเสริมอื่นๆ เข้ามาให้ผู้เล่นใช้เวลาเพิ่มเติมกับเกมได้ อย่างเช่นการตกปลาหรือมินิเกมอย่าง Wheels ที่รับรองว่าหากใครเข้าถึงแล้วจะเสียเวลากับมันไปแบบไม่รู้ตัวแน่นอน ส่วนที่ทำออกมาได้อย่างเหลือเชื่อและเกินคาดมากๆ ก็คือส่วนของ gameplay ที่แม้ว่าการต่อสู้ยังคงเป็นแบบ Turn Based สลับตาเลือกใส่คำสั่ง แต่ทีมงานก็เพิ่มความเข้มข้นเข้าไป ด้วยการที่ผู้เล่นต้องกดปุ่ม action ให้ถูกจังหวะ เช่นกดโจมตีอีกครั้งให้ตรง timing จะเป็นการเพิ่ม combo หรือการใช้ skill บางอย่างจะต้องกดปุ่ม action ค้าง ไปจนถึงกดปุ่มให้ตรงกับจังหวะที่ศัตรูโจมตีเราก็จะเป็นการบล็อกและลดความเสียหายลงได้มาก ที่ไม่น่าเชื่อว่าสามารถทำให้การเล่นที่เป็นแบบ Turn Based มี action มากขึ้น และช่วยให้ทุกการต่อสู้ตื่นเต้นไม่น่าเบื่อ แถมผู้เล่นยังต้องจดจ่อกับเกมอีก นอกจากนั้นตัวเกมยังเพิ่มความลึกให้กับระบบของเกมเข้าไปอีก ไม่ว่าจะเป็นระบบ Breaking Lock ที่จะต้องใช้อาวุธและท่าที่กำหนดเพื่อทำลายล็อก และทำให้ศัตรูอ่อนแอลง การเพิ่ม เอ็ม พี ด้วยการโจมตีปกติ ระบบ Boost หรือการเก็บเกจ combo เพื่อใช้ท่าประสานที่รุนแรงกับศัตรูเป็นต้น และแม้ว่าด้วยระบบที่มากมายนั้น แต่กลับไม่ได้รู้สึกว่ามากจนเกินไป หรือใส่มาเกินความจำเป็น ทุกๆอย่างล้วนส่งผลต่อการเล่น และที่สำคัญก็คือช่วยให้รู้สึกสดใหม่ได้ตลอดทั้งเกม ส่วนสิ่งที่ Sea of Stars ยังคงนำมาจากหลายๆเกม JRPG ยุคก่อนๆ แต่ปรับให้เบาบางลง ก็น่าจะเป็นส่วนของการปรับแต่งตัวละคร ตั้งแต่ skill ของตัวละครที่ไม่ได้มีมากมายเท่าไหร่ หรือพวกอุปกรณ์สวมใส่ที่หลักๆ ก็จะเป็นแค่การเพิ่มค่า stat เท่านั้น จะมีพวก accessory ที่อาจจะมีกิมมิคอื่นๆ เพิ่มเข้ามาบ้าง นอกเหนือจากการใช้ skill ในการต่อสู้แล้ว เรายังสามารถปรุงอาหารมาใช้เป็น item ต่างๆ ได้ เช่น ฟื้นพลัง แต่ก็จะมีจำนวนในการพกพาที่จำกัด ที่รวมๆแล้วการเล่นใน Sea of Stars ก็ถือว่าทำออกมาได้สนุกท้าทาย ผู้เล่นจำเป็นจะต้องเข้าใจระบบในเกม ตั้งแต่ในฉากต่อสู้ และการปรับแต่งตัวละคร ถึงจะเอาชีวิตรอดในการเดินทางครั้งนี้ได้ แต่ตัวเกมก็ไม่ได้โฟกัสไปที่การ grinding มากนัก เอาเป็นว่าแค่เราผ่านการต่อสู้ทุกๆ ครั้งที่เจอศัตรู พร้อมกับปรับใช้ทักษะการต่อสู้ต่างๆ ให้ดีได้ ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ตัวเกมยังมีการใส่ตัวช่วยเข้ามาในรูปแบบของ Relic ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ในการทำให้ตัวเกมง่ายขึ้น เช่น Max เอช พี บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะฟื้นพลังชีวิตให้อัตโนมัติหลังจากจบการต่อสู้และอื่นๆ อีกสิ่งที่โดดเด่นมาก ๆ ของ Sea of Stars ก็คือส่วนของ Presentation ไม่ว่าจะเป็นงานภาพที่แม้ว่าจะเลือกใช้กราฟิกเป็นแบบพิกเซล แต่ก็ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยรายละเอียดมากมาย ตั้งแต่การออกแบบตัวละครที่ละเอียดละออ Movement ที่ลื่นไหล สภาพแวดล้อมที่แม้จะเป็น pixel art แต่ก็มีความเป็น dynamic มาก ๆ เช่น ลมพัดต้นไม้ใบไม้ หรือแสงและเงา ไปจนถึงบรรดาศัตรูที่เก็บ detail ได้ดีสุด ๆ และยังมีการแทรก cutscene ที่เป็นแอนิเมชันในจังหวะสำคัญสำคัญของเรื่องราวทำให้ผู้เล่นว้าวได้ทุกครั้ง และที่ไม่แพ้งานภาพก็คือ Sound Design ของเกม ตั้งแต่ Soundtrack ที่ได้คุณยาสุโนริ มิสุดะ หรือผู้ที่เคยประพันธ์เพลงให้กับ Chrono Trigger และ Xenogears มาร่วมประพันธ์ดนตรีให้กับเกมนี้ด้วย ที่นอกจากจะไพเราะแล้วยังได้อารมณ์แบบ JRPG สมัยยุค Super Famicom แบบเต็มๆ เช่นเดียวกับ Sound Effect ต่างๆ ที่เลือกใช้โทนเสียงในแบบ retro และเข้ากับงานภาพ ที่เมื่อบวกเข้ากับ Ambience แบบสมัยใหม่นั้น ก็ทำให้การนำเสนอในเกมนี้ดูกลมกล่อมและร่วมสมัยสุดๆ ก็เรียกได้ว่ามากกว่าคำว่าเติมเต็มความคาดหวังของแฟนๆ JRPG เพราะ Sea of Stars ทำออกมาได้เกินสิ่งที่คิดไปเยอะมากๆ เหมือนทีมงาน Sabotage ไม่ใช่แค่ทำตามสิ่งที่แฟนๆ เรียกร้อง แต่เพิ่มเติมสิ่งที่คิดว่าแฟนๆ JRPG ยุคก่อน น่าจะชอบหากเสริมตรงนี้เข้ามา ตั้งแต่ระบบที่ต่อยอดจาก Turn Based ให้เข้มข้นและตื่นเต้นมากขึ้น การเล่าเรื่องที่น่าติดตาม การสำรวจและปริศนาระหว่างเดินทางที่เข้ากันอย่างกลมกล่อม ผ่านงานภาพและเสียงที่ทั้ง retro แต่ก็ใส่องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างที่ดูร่วมสมัย จะมีเสียดายแค่เรื่องที่ไม่ได้มีเสียงพากย์ใส่เข้ามาให้เท่านั้น แต่แค่นี้ก็สัมผัสได้แล้วว่า Sea of Stars อัดแน่นไปด้วยจิตวิญญาณของ JRPG ยุค เก้าสิบ ที่กลับมาเกิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม ได้อย่างถูกใจแฟน ๆ แน่นอน และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Sea of Stars พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ